ในการทำข้าวมันไก่ทอดพร้อมน้ำจิ้มไก่ จะกินให้อร่อยก็ต้องใช้ไก่คุณภาพดี เนื้อขาว เนียน ละเอียดเหมาะสำหรับการทอด วันนี้เชฟจึงคัดไก่พิเศษ
ชุดไก่เหรอ
<laughs>
ไก่
คิดว่าไก่ไม่น่าจะต้องมาทั้งตัวแล้วมีขน
คิดว่ามันต้องไก่บ้านหนังเหนียวเหนียวอะไรเงี้ย
อะไรอะ อะไรอะเฮ้ยนมเหรอวะ
น้ำมันมะพร้าวเหรอ
อกไก่ปั่น
โอ้อันนี้ติ๊ก
อกไก่ปั่นคือไก่คุณภาพดีโดยเราคัดแต่ไก่ซิทอัพวันละ10 คน ยกดัมเบลวันละ10 โล มาให้คุณใช้โดยเฉพาะสิ่งนี้นะครับเหมาะกับคนที่รักสุขภาพ
ใครที่สามารถประมูลสิ่งนี้ไปได้คุณจะได้สิทธิ์ยกความโชคดีให้กับเพื่อนคนใดคนหนึ่งของคุณในการใช้อกไก่อันนี้แล้วเราจะไปยึดไก่ทั้งหมดของเขาค่ะ
อยากได้ไหมครับ
กูว่าสวยแล้ว
อกไก่ปั่นแล้วมันจะทำข้าวมันไก่ยังไงวะ
คือว่าอันนี้คือตัดแขนตัดขาของจริง
เริ่มบิดค่ะ
0ครับ
จะไม่ต้องยุ่งค่ะเชฟบิ๊ก
1ครับ
เชฟออฟเริ่มมาที่1เหรียญ 10,000 บาทเอื้อค่ะ
6ครับ
6เหรียญ อะไรวะ คือตัดแข้งตัดขา
ตัดเลยครับจบ
ดูถูกคนจนมากเลย
ยืดเฉยๆยืดเฉยๆได้พอครับผม
ต้อง7แล้วล่ะค่ะ
7เหรียญ ตอนนี้กิ๊กสู้มาที่7เหรียญนะคะแต่เขามีเหรียญเยอะเขาใช้แบบสบายๆ
อกไก่เนี่ยมันจะต้องไม่ใช่ของกิ๊ก
เอื้อค่ะ
12เหรียญครับ
12เหรียญเลย
I love you I love you
ถ้ากิ๊กไม่สู้พี่เอื้อ12เหรียญครั้งที่1 12เหรียญครั้งที่2และเอื้อ
13เหรียญค่ะ
13เหรียญค่ะ สรุปต้องขายแล้วนะคะเพราะ13เหรียญไม่มีใครสู้ได้13เหรียญให้เชฟกิ๊กค่ะ
แน่นอนค่ะยอมเสียเงินแสนเพื่อรักษาวัตถุดิบยังไงอะเราต้องประมูลให้ได้คิดแค่นั้นเลย
อกไก่ปั่นคุณภาพโปรตีนเต็มเปี่ยมขนาดนี้ ใครเหมาะกับการแบบหุ่นต้องบำรุงอกไก่เพิ่มไหมคะ
กู0เหรียญแล้วลูก
กิ๊กคิดแล้วค่ะมีคนในใจ
มีคนในใจ
มีคนในใจด้วยเหรอ
ผมรู้เลยว่าผมจะโดนลุมแน่นอนผมคือเต็งหนึ่งอ่ะถ้าเขามีโอกาสเตะตัดขาเต็งหนึ่งเขาทำอยู่แล้ว
เอามาให้พี่อ๊อฟได้เลยนะ เดี๋ยวจัดการให้
เรียบร้อย
โอ้โห
บอกแล้วให้มันจบ
จะตีงูต้องตีให้ตาย
กลัวอะไรขนาดนั้นน่ะ
เราเก่งเกินไปเขาก็ต้องตัดแข้งตัดขาเรา
เงินก็ไม่เหลือ
ยึดไก่ทั้งหมดที่ station เชฟบิ๊กมาเลยค่ะ
ก็คือช็อกมากไปไม่เป็นเลยคืองงเลยตอนนี้ว่าจะทำอะไรยังไงมันไม่ได้จริงๆพี่ออฟฝากค่าด้วยนะสองคนนี้ อย่าให้มันได้เงินแสนไป
Heliconia H Group.